สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสยาม จัดพิธีเปิดการแข่งขันแรลลี่ ซึ่งมีเส้นทางวิ่งจากกรุงเทพไปหัวหินค่ะ เอาเป็นว่าไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันก่อนค่ะ งานนี้ถือเป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยสยามและสมาคมศิษย์เก่า ไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันค่ะ
วันนี้ก็เป็นการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศล มหาวิทยาลัยสยาม สยาม University Alumni Family Rally สองพันสิบสอง นะฮะจัดเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา คอนเซ็ปต์ของงานนี่คือมอสยามรวมพลังน้ำใจ เทิดไท้ แปดสิบ พรรษามหาราชินีนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของงานนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว ในประเทศไทยนะอันเป็นผลดีต่อประเทศไทยในเรื่องของการภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะอันที่สองคือสร้างโอกาสให้ทุกคนได้มีสัมผัสการทำงานร่วมกันจะเป็นระบบและเป็นทีม และเรื่องที่สามคือนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับสภากาชาดไทยและสาธารณกุศลอื่นๆ และข้อสี่เพื่อ เป็นการส่งเสริมการขับรถ ประเภทแรลลี่ให้ถูกต้องถูกวิธีและมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและสร้างจิตสำนึกให้คนในในเรื่องของการขับขี่รถยนต์ ข้อถัดมาคือเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมศิษย์เก่า และก็เพื่อส่งเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน คณาจารย์และก็บุคคลทั่วไป และประเด็นสุดท้ายคือเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ชื่อของมหาวิทยาลัยสยามและสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสยามครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ของเราที่จัดในครั้งนี้นะครับ
ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันแรลลี่นั้น ได้มีวิทยากรมาอธิบายถึงกติกาการแข่งขันต่างๆ พร้อมบอกถึงรางวัลที่จะได้รับในการแข่งขันครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ที ซี คืออะไร ที ซี คือให้นึกภาพว่าปกติเวลาเราไปเที่ยวเองเราไปหัวหินไปชาเองบางคนก็แวะปั๊มใช่ไหมครับแวะปั๊มแวะเที่ยว ไอ้จุดนี้ก็เหมือนจุดแวะแล้วครับเป็นจุดที่บังคับแวะที่เดียวกันก็คือจุดที่มีกรรมการอยู่นั่นเองเราเรียกว่า ที ซี ปรับระยะทางบนรถให้เป็นศูนย์จากนั้นออกเดินทางตามเครื่องหมายท่านเห็นเครื่องหมายคำว่าตรงศูนย์จุดศูนย์ไหมเห็นเครื่องหมายเป็นรูปทางเลี้ยวเนี่ย งงไหมครับนึกภาพเหมือนกับเราวางอยู่บนถนนเนี่ย เขาเขียนว่าไงฮะให้ปรับศูนย์ตอนไหนครับ ก่อนเลี้ยวซ้ายออกถนนเพชรเกษมก็คือหน้าประตูมหาลัยเรานี่แหละนะครับพอเราออกจากซุ้มไปปั๊บวิ่งออกไปก่อนจะเลี้ยวซ้ายปรับศูนย์แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยการหา อาร์ ซี ท่านดูมันก็หลักการเหมือนปกติเนี่ยนะครับมีการปรับศูนย์มีอะไรเสร็จแล้วท่านดูบรรทัดต่อไป ศูนย์จุดหนึ่ง เขาก็จะเขียนว่า อาร์ ซี หนึ่งก็คือตัวคำถามข้อที่หนึ่งเขาเขียนว่าไงครับ สี สี ที่หลังป้าย เมื่อท่านขับไปหนึ่งร้อยเมตร ท่าน หาป้ายให้เจอ ซ้ายมือแหละ หาให้เจอแล้วหาตัวหนังสือที่พ่นไว้หลังป้ายให้เจอว่าตัวอะไรเอามาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันลองดูบรรทัดต่อไปครับสี สีม่วงที่ราวสะพานหาสะพานให้เจอในระยะเท่านี้นะในระยะทางเท่านี้ท่านจะต้องเจอตัวหนังสือสีม่วงที่ราวสะพานตัวอะไรไม่รู้เอามาใส่อ่านตัวต่อไปอีกทีที่ สี สีม่วงที่ต้นไม้ขับไปท่านจะต้องเจอที่ต้นไม้ แล้วจะต้องเจอตัวหนังสือ ซึ่งไอ้ที่ยากๆเนี่ย ที่ยากที่สุดในระบบแรลลี่ในการหาสีคือพวกต้นไม้นี่แหละ เพราะ ใช่ เวลาขับไปถามหน่อยสะพานมันจะมีสักกี่สะพานกันวะไม่สะพานนี้มันก็สะพานหน้าใช่ไหมแต่ถ้าต้นไม้ถ้าไม่ใช่ต้นนี้มันไม่รู้กี่ต้นเลยนะ ก็ช่วยไม่ได้เลยก็คือมีความยากความง่ายของมันผสมกันไปโอเคไหมครับ
นอกจากผู้เข้าร่วมการแข่งขันแล้วยังมีสปอนเซอร์ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ รวมไปถึงศิษย์เก่าที่มาร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้อีกด้วย ไปถามความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะที่ว่ามีการจัดกิจกรรมแบบนี้คือก็ทำให้ศิษย์เก่าที่ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานไปมีครอบครัวไม่ได้เจอได้เจอกันนะคะก็ได้มารวมตัวกันปกติก็มีการเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์ใช่ไหมคะอย่างของงานสมาคมศิษย์เก่าแต่อันนี้เป็นกิจกรรมที่มันมีความสนุกสนานได้ร่วมกิจกรรมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นก็ดีค่ะเพราะว่าปกติพี่ก็ไม่ค่อยมีเวลามามีงานอย่างเงี้ยถึงมาทีนึงแต่ว่ามาก็มาเป็นเป็นพิธีกรมาช่วยกับช่วยงานสถาบันส่วนมากก็ปกติก็จะมาอยู่แล้วอย่างงานปัจฉิมนิเทศงานอะไรก็เคยมานะคะแล้วก็มาช่วยโฆษณาให้กับทางมหาวิทยาลัยแต่ว่าเออมางานเนี้ยถือว่าเป็นพิธีกรงานแรลลี่ครั้งแรกต้องบอกว่าเป็นงานพิธีกรมาเยอะมากแต่ไม่เคยเป็นงานพิธีกรเออ
รู้สึกดีใจเพราะว่าได้มาร่วมกับ นิสิตที่จบไปแล้วแล้วก็ปัจจุบันเป็นของสมาคมศิษย์เก่านะแล้วผมก็เป็นนิสิตเก่าคณะนิติศาสตร์มสยามก็รู้สึกดีเพราะว่าได้เจอพบเพื่อนเก่าๆที่ว่าไม่ได้เจอกันนานก็ตามกันมาเพื่อจะไปร่วมงานนี้กัน
ก็รู้สึกว่าเอออยากมาร่วมสนุกอะไรประมาณเนี้ย
ก็มาร่วมสนุกแต่ก็ยังงงๆค่ะเดี๋ยวคงต้องมาศึกษาวิธีการกันนิดนึงค่ะ
สู้ๆค่ะ
และตอนนี้ได้เวลาที่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเตรียมตัวณจุดสตาร์ท โดยมีท่านอธิการบดีให้เกียรติปล่อยขบวนรถค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแข่งขันแรลลี่ของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสยาม ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่สร้างความสนุกสนานและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างเพื่อนร่วมสถาบันให้มีความรักและสามัคคีกันอีกด้วยค่ะ